บริษัทภัทรเอเชียบิลดิ้งจำกัด เป็นผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาการลงทุนอย่างครบวงจร โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ เราเชี่ยวชาญทั้งทางด้านกฎหมาย และการเดินพิธีการภาครัฐ เพื่อการบริการอย่างสมบูรณ์แบบ พันธกิจของเราคือการช่วยให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุด ทีมให้คำปรึกษาด้านการลงทุนของเราให้คำแนะนำในการให้คำปรึกษาด้านบริการเต็มรูปแบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าแต่ละราย บริหารทีมโดย ดร.กรชวัล ไชยหงษ์พาณิชกุล บริการของเรา ที่ปรึกษาด้านธุรกิจอุตสาหกรรม ให้คำปรึกษาวิเคราะห์พัฒนาเพิ่มผลการผลิต บริการจัดการอุตสาหกรรม ปรึกษาให้โครงการส่งเสริมการลงทุน BOI ปรึกษานักวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้คำปรึกษาขอรับอนุญาตโรงงานอุตสาหกรรม ให้คำปรึกษาด้านพาณิชยกรรม จดทะเบียนธุรกิจการค้าพาณิชย์ จดทะเบียนรับรองมาตรฐาน จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด จดทะเบียนแรงงานต่างด้าว จดทะเบียนนายจ้างประกันสังคม จดทะเบียนกรรมสิทธิ์เครื่องจักร ให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อธุรกิจ SME สินเชื่อธุรกิจ SME ส่วนบุคคล สินเชื่อธุรกิจอุตสาหกรรม บริการสินเชื่อโครงการ สินเชื่อเพื่อก่อสร้างโรงงาน วางแผนระบบบัญชี ภาษีอากร ผู้จัดการโครงการขนาดใหญ่ บริหารจัดการก่อสร้าง วิเคราะห์โครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่ปรึกษาบริหารโครงการสินเชื่อก่อสร้าง ที่ปรึกษาขอสินเชื่อเพื่อสิ่งปลูกสร้าง ที่ปรึกษาวิเคราะห์สินเชื่อโครงสร้างก่อสร้าง ที่ปรึกษาขอใบอนุญาตก่อสร้าง บริการด้านวิศวกรรมโยธา เตรียมการก่อสร้างอาคารโรงงาน เตรียมการก่อสร้างที่พักอาศัย ประเมินราคาก่อสร้างอาคาร BOQ รับเหมาก่อสร้างครบวงจร วิศวกรควบคุมก่อสร้าง ที่ปรึกษาสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ สินเชื่อเพื่อก่อสร้างที่พักอาศัย สินเชื่อเพื่อจัดซื้อที่ดิน สินเชื่อเพื่อก่อสร้างโรงงาน โครงสร้างก่อสร้าง โครงการขนาดใหญ่ ต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านการให้คำปรึกษา คิดถึงเรา บริษัทภัทรเอเชียบิลดิ้งจำกัด